สวัสดีครับวันนี้ก็ เราจะมาเพาะเมล็ดเอเม็ดมะค่านะครับมูมะค่าอะไร ไม่แน่ใจน่าจะเป็นมะค่าโมงนะครับ ก็ เพื่อนๆแบ่งไม้นะครับ ข้อนี้ผมก็ กระเทาะเสียไปแล้ว เดี๋ยวจะมาดูสองวิธีนะครับการแช่น้ำ โดยที่ว่าไม่กระเทาะส่วนนี้ออกนะครับ ครับ กับที่ กระเทาะ เนี่ย กระเทาะส่วนส่วนแข็งของเมล็ดออกนะครับ นี่ก็เสียไปแล้วไม่รู้จะมีผลไหม แต่เนี่ย เล็กๆเหลืองๆเนี่ย น่าจะเห็นนิดหน่อยนะก็ เป็นเหลืองๆเนี่ยเหมือน มันก็ว่าเป็น แทงออกมาแล้วนะครับ ผมก็กระเทาะส่วนนี้ออกนะครับ ก็ ถุงนี้ก็เป็นส่วนที่ไม่ยังไม่กระเทาะทีนะครับ ก็ แช่น้ำไปประมาณสองวันนะครับ ผมก็เพิ่งเพาะเป็นครั้งแรกนะครับก็ จะพามา ดูเลยนะครับ ส่วนที่กระเทาะนะครับ ก็แช่น้ำไปเลยสองวัน ก็ส่วนที่ยังไม่กระเทาะนะครับ ก็มีเม็ดเสียบ้างนะครับก็ ออก เช่น ส่วนส่วนนี้ยังไม่กระเทาะนะครับเป็นเม็ด เม็ดล้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดู โอเคนะครับ ก็ผมจะแช่ไว้ประมาณสองวันนะครับรวมกัน ส่วนที่กระเทาะแล้วแล้วก็ยังไม่กระเทาะทีนะครับ ก็ ขอจบคลิปไว้เท่านี้ นี้ก่อนนะครับก็เป็นการแช่น้ำเฉยๆนะครับเดี๋ยวพามาดู แบบต่อเนื่องนะครับหลังจากผ่านไปสองวันนะครับขอบคุณครับ